สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันช่วงสายเลยนะคะ พี่ๆคะก่อนอื่นนะเรามาชมช่องทางการติดต่อนะคะ ยุ้ยพระบ้านนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก นะคะ แล้วก็ ไอ ดี นะ วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ ส่วนช่องพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้ก็โทร add ไลน์นะ เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ วันนี้นะคะมีรายการมีทั้งพระเลี่ยมทองแล้วก็ไม่เลี่ยมทองนะคะมา เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ เนื่องจากวันนี้สายมากแล้วนะคะ พระไพลีพินาศนะคะ รายการแรกนะคะ วันนี้มีทั้งเลี่ยมทองและไม่เลี่ยมนะ อันนี้เลี่ยมทองคำแท้นะคะสำหรับไพลีพินาศ ใครอยากได้ไปเลี่ยมนะคะ พี่นะไม่ต้องไปเลี่ยมนะ ตอนนี้เราเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขอขยับสิ รายการแรกนะคะ เพชรฉลีกรายการที่สองนะคะ พระเพชรฉลีกนะ สักครู่นะคะ วันนี้เหมือน ไฟ เลี่ยมทองคำแท้เลยนะคะพี่นะ ห่วงหนาๆนะ ใครชอบรายการไหนทักทายเข้ามาสอบถามนะคะ หนูคิดราคาเบาๆเหมาๆนะ เหมาๆเบาๆนะคะ พี่ๆขานี่ ใครชอบรายการไหนทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะ อ่าเมื่อกี้นะคะ อ่า ปิลันครอบแก้วนะคะ รายการนี้ปิลันครอบแก้วนะ องค์ที่สามนะคะ เราอาจจะไปกันไวนิดนึงนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อยอดนะคะ รายการนี้เป็นพระเลี่ยมทองคำแท้ทั้งหมดนะ ส่วนมากหนูก็จะไลฟ์ถัดจากคุณเพชรอีกหนึ่งวันนะ ใครรอแบบราคาเบาๆนะ ก็รอตรงช่องหนูนะคะ รอตรงช่องหนูนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะหนุมานหลวงพ่อแก้วนะ หลวงปู่ทิมร่วมปลูกเสกด้วยนะคะ รายการนี้ ห่วงหนาๆเลยนะคะพี่นะดูนี่ ไม่บางนะคะ บอกเลยว่าไม่บางนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ เอ้ยขอโทษนะคะ หลวงพ่อปานขี่หนุมานนะ ใครนะคะชอบหลวงพ่อปานนะ <coughs> ราคาเบาๆนะคะ หนูจัดให้ราคาเบาๆรายการถัดมานะคะ เบี้ยนะคะ เบี้ยแก้นะ หลวงปู่เจือนะ หลวงปู่เพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นสามห่วงนะคะ พี่ๆนะ แต่มีประหลอดนะ เขย่าแล้วมีประหลอดวิ่งทั่วองค์เลยนะอ่า หลวงพ่อธรรมจักรนะคะ วัดธรรมมูลนะ <coughs> เหรียญนะคะ หลวงปู่ส้วงนะคะ วัดบางแพรกนะคะนี่ เหรียญคมนะคะ นี่ตาคมนะ <coughs> เป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะคะ พี่ๆค่ะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ ช่วงนี้ยังไออยู่เลยนะ <coughs> ถัดมานะคะ เป็นอุปคุตนะคะ รายการนี้นะ โอ้คิดว่า อันนี้เห็นคุณเพชรพูดนะ น่าจะเป็นพระไม่ได้เป็นพันปีแล้วนะคะที่นะ เป็นศิลปะเขมรนะคะแต่พระดูเก่ามากๆนะ โห ศิลปะสมัยเขมรนะคะพี่นะรายการถัดมานะคะ หลวงปู่รอดนะคะ มา หลวงพ่อปานนะคะ ขี่ หนุมาน อ่ะ ขี่ครุฑผีเสื้อนะคะพี่นะ อาทิตย์นี้เดี๋ยวหนูมีพระราคาเบาๆนะคะพี่นะ หลักร้อยนะ มาหลากหลายรายการนะคะ อันนี้ขี่นกนะคะพี่นะ ขี่นก ระฆังหลังค้อนนะคะ โอ้โห พระนะสวยนะ <coughs> มีรอยตะไบทั่วองค์เลยนะคะพี่นะ สวยนะคะนี่ อ่า อันนี้นะคะเป็นพระเกศชโยนะคะ เจ็ดชั้นอกตลอดนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ วัดพวงมาลัยนะคะ หลวงพ่อแก้ว เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วนะ เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ โอ้โห สวยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะ เนื้อผงคุกลักนะคะพี่นะ โอ้โห ผิวมันๆแบบนี้เลยนะ นะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อแช่มนะเหรียญเงินนะคะและสำหรับรายการนี้นะ ดูตานะจมูกปากนะคะโหลายเส้นนะ คมชัดมากๆนะคะพี่สำหรับรายการนี้นะ พ่อเพชรอะ ทำต้มเหรอ นี่ ด้านหน้านะคะเป็นเหรียญนะลงยาด้วยนะคะเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยานะคะสำหรับรายการนี้ โอ้เหรียญเป็นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะโหเหรียญค่อนข้างเก่า ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะคะ โอ้โห สำหรับใครที่ชอบเหรียญเงินมาหลวงพ่อแช่มนะ เดี๋ยวหนูจะคิดราคาเบาๆให้นะคะถัดมานะคะเป็นเหรียญอาร์มนะคะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะ ไม่เคยเจอนะคะไม่หายากนะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะพี่นะที่หายากนะไม่เคยเจอเลย โอ้โหใครชอบรายการนี้ทักทายเข้ามาสอบถามราคานะคะส่วนใหญ่หนูจะเจอเหรียญรูปไข่นะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะอันนี้เลี่ยมกรอบนะพลาสติกโบราณ แล้วดูพระผ่านการใช้งานแล้วนะคะพี่ โหใครได้รายการนี้ไปนะคะใครศรัทธาหลวงปู่สุขนะคะพี่นะรีบเลยนะคะรายการนี้นะพระ ผ่านการใช้งานแล้วอย่างที่หนูบอกนะพระสึกสึกแล้วนะคะหน้าพระสึกนะ โอ้แต่ยังคงความงดงามอยู่เลยนะคะถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะเหรียญหลวงพ่ออีอันนี้ก็พระผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะดูจาก ปากนะคะปลายจมูกหลวงพ่อท่านนะโอ้โห นี่หน้าพระสึกนะคะหน้าพระสึกแล้วนะ โอ้ ใครยังไม่มีเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่นะเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่แนะนำนะ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะคะเดี๋ยววันนี้หนูคิดราคาเบาๆนะวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอบคุณนะพี่ๆทุกท่านนะใครปิดพระนะคะน้องยุ้ยก็อย่างที่บอกนะคะวันอาทิตย์ ไปรษณีย์ปิดนะคะที่นี่นะแล้วก็วันเสาร์นะปิดครึ่งวันนะคะ ถ้าลูกค้าโอนมาใกล้ๆเที่ยงหรือหลังเที่ยงก็จะไม่ทันนะคะรายการนี้นะคะเป็นแร่บางไผ่นะพี่นะโอ้โหอันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่สวยนะ เก่าเลยดูง่ายๆเลยเนี่ย แร่บางไผ่นะคะ เต่านะคะ เต่านี่เป็นเนื้อเงินนะคะ หูมีรอยจานด้วยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานมีรอยจานด้วย หนูได้มาสององค์นะคะ พญาเต่าเรือนนะ อันนี้นะไม่เลี่ยมกรอบด้วยนะคะ พี่ เอาจริงๆนะ สามารถมองเห็นนะ องค์พระได้เต็มองค์เลยนะคะ นี่ โอ้โห มีรอยจานทั่วองค์นะ องค์ที่หนึ่งนะคะ วันนี้มีอยู่สององค์นะคะ พี่ โอ้โห ใครได้ไปนะ ใครชอบนะคะสำหรับรายการเต่านะพี่นะ อันนี้เต่าหลวงพ่อเงินนะ โอ้ องค์ที่หนึ่ง เดี๋ยวหนูจะลงหน้าคลิปเรียวด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ซื้อผ่านคลิปเรียวก็เยอะนะ นี่องค์ที่สองนะคะ คือลูกค้าเข้ามานะคะ พี่ๆนะ เอฟ ซี ท่านใหม่หรือท่านเก่าก็ ชมผ่านคลิปคลิปสั้นหน้าช่องนะ แล้วก็ทักเข้ามาซื้อก็เยอะนะคะ ได้ปิดไปหลายรายการนะ บางท่านก็อาจจะสะดวกดูเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ละเฉพาะองค์ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าพี่ดูดิ ความเก่านะคะ แล้วก็รอยจานนะ โห มีอยู่ทั่วองค์นะ นี่ ขุดสระหลวงปู่เผือกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ โอ้โห พระสวยนะ ดูแบบ หนูบอกเลยว่าดูมีศิลปะนะ ความขลังนะคะ ดูนี่ ดูก็รู้นะ หนูเคยได้มานะ แต่ตอนนั้นนะ คือยังพระยังไม่สึกนะ แต่อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะพี่นะ โดนเหงื่อนะ เจ้าของเก่านะคะ แขวนนะ โดนเหงื่อ โอ้โห พระขุดสระหลวงปู่เผือกนะคะ พี่นะ ใครนะชอบนะคะ พี่รีบเลยนะคะ สวย องค์นี้สวยนับรองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกัน โอ้โห บอกแล้วว่าวันนี้พระน้องยุ้ยมีแต่รายการสวยๆนะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ พี่นะ ราคาเบาๆนะ โอ้โห พระผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ พี่นะ หรือว่ามีแล้วนะคะ แต่พระองค์นี้หน้าพระนะ การศึกนะคะ ช่วงหน้าพอดีนะคะ ช่วงหน้าหลวงพ่อท่าน สวยงามนะคะ ยังคงความคมชัดไว้อยู่นะ นี่ขนาดว่าพระผ่านการใช้งานนะ พระศึกหล่อแล้วนะ ยังขนาดนี้เลยนะ เอาจริง โอ้ สวย ถัดมานะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ สำหรับใครชื่นชอบพระชัยวัฒน์นะคะ พระกิ่งชัยวัฒน์นะคะ นี่มีสองหน้านะคะ อ่าสวยสำหรับวันนี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยม A นะคะ พี่ๆนะ มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ เงินนะ ชุบทองนะคะ รายการนี้ สามพัน นะคะ บอกราคาเลยนะ สามพัน ได้มาองค์เดียวนะคะ จริงๆนะ เมื่อวานพิมพ์ขี้ตานะ สวยมากนะ หนูบอกเลยเปิดไปอยู่ที่ หกพัน นะคะ รายการนั้น พิมพ์ขี้ตาที่พระศึกนะคะ พระศึกหล่อนะ สวยนะ ขึ้นสาแดงทั่วองค์เลยนะคะ เมื่อวานนะ อันนี้นะ สามพัน นะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะ พระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยก็เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ส่วนช่องยุ้ยพระบ้านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะ ราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆคะสวัสดีค่ะ